สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ สิบเอ็ด ชุดนะครับมารีวิวนะครับผมในจำนวน สาม ต้นนี้ครับ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับนะไม้ก็จะเป็นไม้ดอกตูมๆนะครับ ท่านเอาไปก็นะครับไปบานที่ท่านละครับนะฮะสวยนะครับ พุ่มสวยพุ่มได้แล้วใบได้แล้วนะครับอดอกตูมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านเอาไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวก็จะบานนะครับ นะครับ ไปดูชุดที่หนึ่งกันเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ ชุดที่หนึ่งนี่ก็จะประกอบด้วยนะครับอ่าม่วงนะครับนี่สีม่วงนะครับ ม่วงแล้วก็แดงนะครับ แล้วก็เหลืองนะครับ ม่วงแดงเหลืองนะครับ นี่นะครับ ม่วงแดงเหลือง นะครับสามต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ มาชุดที่สองนะครับผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ ชุดที่สองนี่ก็จะเป็น แดงนะครับ แดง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 ซ้อนนะครับ แดงซ้อนแล้วก็ม่วงนะครับ นี่ม่วงจ่อดอกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเหลืองนะครับ นี่เหลืองนะครับต่อไปเป็นชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามก็ประกอบด้วยนะครับ สี ขาวนะครับ น่าจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวนี่ดูโขดนะครับ โอ้โหอ้วนนะครับนี่นะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยสีแดงนะครับ แดงนะครับ แดงซ้อนนะครับผม ตัวที่สามนี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ ดูกิ่งก้านนะครับ ไม่ใช่ไม่ยาวนะครับเนี่ยฝ่ามือผมนะครับเนี่ย ยาวเฟ้ยเลยนะครับนะ ชุดที่สามนี่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม มาดูชุดที่สี่นะครับผม ชุดที่สี่นี่ก็จะประกอบด้วยสีชมพูนะครับ นี่สีชมพูนะครับ ชมพูลายขาวนะครับ มีสามกิ่งเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ โขดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมาสีม่วงนะครับ นี่สีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็จะมาสีเหลืองนะครับโอ้ยกิ่งยาวจังเลยนะครับนู่นยาวนะครับ ใครไปทำพันธุ์นี่ก็เหมาะเลยนะครับ ชุดที่สี่ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ มาชุดที่ห้านะครับผม ชุดที่ห้านี่ก็จะเหลืองแบบนี้นะครับเหลืองแบบนี้นะครับ เหลืองแบบนี้ แล้วก็จะมาม่วงนะครับ ม่วงนะครับ แล้วก็จะมาแดงนะครับ แดงนะครับ นี่ดูโขดนะครับแต่ละอันนะครับ อันนี้โขดเอี้ยวนะครับ โขดเอี้ยวกำเบลอล่านะครับ มือผมกำกับจะไม่มิดนะครับกำไม่มิด นะครับ ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ชุดที่หกนะครับผม ชุดที่หกนี่ก็จะประกอบด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ขาวนะครับนะไม่ขาวก็ชมพูนะครับต้นนี้นะครับอ่าใกล้เคียงนะครับ ผมดูโขดนะครับ ใหญ่นะครับ แต่ละต้นโขดนะครับกำไม่มิดจริงๆนะครับ ม่วงนะครับอ่าแล้วก็มา ชมพูโอรสอ่าชมพูอ่าสีโอรสนะครับต้นนี้นะครับ สวยนะครับ ดอกนี้เนี่ยต้นนี้ต้นที่หกนะครับ ดูพุ่มนะครับ ดูกิ่งนะครับ ยาว เกินข้อมือผมเองครับหกห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ชุดที่หกนะครับ ชุดที่เจ็ดมานะครับ เนี่ยนะครับแต่รับรองนะครับผมจัดชุดไปเนี่ยคละสีกันแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยใบแต่ละใบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับใบไม่เหมือนกันดอกก็ย่อมไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอออกชมพูหน่อยนะครับ ออกชมพูออกอะไรเนี่ยสวยนะครับต้นนี้นะครับเนี่ยต้นใบหยิกๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมเคยเห็นแล้วนะครับดอกมันสวยมากนะครับแต่ผมบอกไม่ถูกว่ามัน มันออกโทนสีชมพูออกโทนเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกโทนนู้นแหละครับนะ แต่มันสวยนะครับดอกนี้สวยนะครับนะชุดที่เจ็ดนี่ดูโขดนะครับดูโขดนะครับแล้วก็มาดู อ่าอันนี้น่าจะเป็นสีขาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับสีขาวนั่นอันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับเบอร์เจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยสีเหลืองอันนี้สีขาวนะครับ แล้วนี่ออกจะสีชมพูนะครับ ที่ชุดที่เจ็ดนี่ครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม <laughs> นะครับมาชุดที่แปดครับผมชุดที่แปดนะชุดที่แปดอันนี้ดอกออกสีบานเย็นออกสีชมพูนะครับเนี่ยครับมีดอกตูมนะครับอันนี้ก็แดงนะครับ นี่แดงนะครับ แดงนะครับอันนี้ก็ใบหงิกนะครับใบหงิกออกสีออกม่วงๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่สวยนะครับนะ ชุดที่แปดนี่ก็ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับดูนะครับอ่ะ ดูนะครับ นี่นะครับ มาดูชุดที่เก้านะครับชุดที่เก้ามีแดงนะครับ แดงนะครับส่วนมากก็จะคล้ายๆกันนะครับแดงแล้วก็มาเหลืองนะครับ เหลืองนี่ส่วนมากจะเยอะนะครับนี่ก็เหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็จะมี ใบหงิกๆอีกนะครับเนี่ย นะครับดอกสวยนะครับ ผมบอกนะครับไอใบหงิกๆนะครับเวลาออกดอกมาเนี่ยสวยมากๆนะครับฮะ ให้เชื่อนะครับว่าสวยดอกสวยมากๆนะครับไอใบแบบนี้นะครับ นะแล้วก็นี่นะครับดูชุดที่เก้านะครับดูโขดนะครับ ไม่ไม่มีโขดเล็กเลยนะครับเนี่ยมีแต่โขดใหญ่ๆนะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม นะเนี่ยดูนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับมาชุดที่สิบนะครับ ชุดที่สิบนี่เหลืองจักรพรรดินะครับนี่จำได้เลยนะครับ ใบก็จะหงิกๆแบบนี้นะครับหงิกๆแบบนี้แล้วก็ใหญ่ๆนะครับดูกิ่งนะครับเท่าหัวแม่มือผมนะครับ เนี่ย ไม่ได้พูดว่าเล่นนะครับเกือบเกือบเท่านะครับเกือบเท่านี้ชี้นะฮะเอา นะเกือบเกือบเท่านี้ชี้นะครับ ชุดที่สิบ แล้วก็ประกอบด้วยอันนี้ แดงนะครับแดงนี่ก็เป็นพุ่มนะครับพุ่มเตี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ดูพุ่มนะครับ เป็นพุ่มเตี้ยนะครับแล้วก็ประกอบด้วย ใบหงิกๆอีกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยใบหงิกๆตรงนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับแต่ละโขดนะครับผมไม่ได้ว่าพูดเล่นนะครับเนี่ยนะครับกิ่งยาวฟอร์มฟอร์มสวยนะครับต้นละร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมมาชุดที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้สีชมพูนะครับจำได้นะครับสีชมพูนะครับแล้วก็อันนี้เหลืองนะครับเหลืองนี่ดูนะครับ หนึ่งกิ่งสองกิ่งนะครับ ฟอร์มสวยรากสวยนะครับ แล้วก็มีขาวนะครับตัวนี้จะเป็นขาวนะครับนี่นะครับ ชุดที่สิบเอ็ดนะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมครับนะ ทั้งหมดที่ว่ามานะครับคือรวมส่งแล้วนะครับ นะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับ สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ บางคนถามนะครับว่าถอดส่งยังไงนะครับก็คือ เวลาส่งนะครับผมจะห่อตุ้มนะครับ ถอดกระถางออกนะครับแล้วก็ใช้ กระดาษนะครับห่อตุ้มไปนะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้รากเขาแตกนะครับ ไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนนะครับ ถึงจะกระทบกระเทือนแต่ก็ กระทบกระเทือนน้อยนะครับ แล้วเวลาท่านไปลงปลูกนะครับ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ต้นไม้เนี่ยก็ออกดอกแล้วนะฮะ ถ้าไม่ออกดอกมันก็คือฟื้นตัวเร็วนะฮะพูดง่ายนะครับ ฟื้นตัวเร็วนะครับ มันไม่บางคนเนี่ยผมส่งไปถึงลำปางนะครับ บอกว่าไม้ไม่มี ไม่มีอะไรไม่เฉาเลยนะครับ ผมนะบางคนเขาก็บอกว่าไม่เฉาเลยนะครับ ถ้าล้างรากนะครับ ไม้มันจะเฉานะครับ เอาดินออกเยอะไม้ก็เฉานะครับ ผมมันเฉาเยอะนะครับ มันโทรมเยอะมันก็ย่อม ฟื้นตัวได้ช้านะครับ ผมถ้าเอาไปแบบนี้นะครับ จะฟื้นตัวเร็วมากนะครับ อ่านะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพี่ๆนะครับ ทั้งหลายนะครับ คุณน้องนะครับ บางครั้งก็จะมีรุ่นน้องนะครับ โทรเข้ามาสั่งซื้อบ้างนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณ ที่ให้ความอุปการะคุณด้วยดีตลอดมานะครับ ผมสวัสดีครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อ